ตลาดน้ำนครรังสิตเทศบาลทุ่มงบหวังให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและศูนย์รวมอาหารอร่อยอบต.คลองสามร่วมกับอสม.คลองสามจัดโครงการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้ามิตรไมตรีคลินิกบริการตรวจมะเร็งปากมดลูกฟรีให้กับประชาชนในเขตตำบลคลองสามเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบบริษัทแสบสั่งซื้อสินค้าจ่ายเช็คเด้งก่อนปิดบริษัทหนีต่อไปรายละเอียดของข่าว
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายการข่าวท้องถิ่น ประจำจังหวัดปทุมธานีจากสำนักข่าวรังสิตนิว ทางเคเบิลทีวี LC เคเบิลสาระดีบันเทิงเด่น วันนี้ข่าวประจำท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีข่าวแรก ไปดูการจัดกิจกรรมและทุ่มงบประมาณ พัฒนาตลาดน้ำนครเทศบาลนครรังสิต ผู้สื่อข่าวรายงานจากการที่ทางเทศบาลนครรังสิตภายใต้การบริหารงานของท่านธีรวุฒิกลิ่นกุศลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครรังสิตหรือนายกอาร์ตพร้อมด้วยคณะบริหารเทศบาลนครรังสิตเห็นชอบให้ดำเนินการโครงการตลาดน้ำรังสิตที่ผ่านมาวัตถุประสงค์ก็เพื่อจัดให้มีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุดทางวัฒนธรรมและวิถีของชาวคลองรังสิตที่ต้องอนุรักษ์ไว้นอกจากนั้นยังจัดให้เป็นศูนย์รวมอาหารอร่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศต่างรู้ดีว่าหากจะรับประทานก๋วยเตี๋ยวเรือต้องก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตถึงจะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาลุ่งรัตก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊เล็กก๋วยเตี๋ยวเรือและเมนูหมูสะเต๊ะรวมไปถึงอาหารตามสั่งของข้าวขาหมูข้าวมันไก่เป็นต้นและที่ถูกใจเด็กๆที่มาเที่ยวก็คือการให้อาหารปลาโดยทางเทศบาลนครรังสิตได้จัดเตรียมไว้จำหน่ายเพื่อหารายได้ให้กับหน่วยงานอปพลเพื่อสังคมต่อไปสนับสนุนกิจการของเทศบาลนครเพื่อ การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปไปชมข่าวที่สองกันครับผม อบต.คลองสามนะครับร่วมกับอสม.คลองสามจัดโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่หมู่บ้านพฤกษาตะเบ็ดบริเวณสนามหญ้านิติบุคคลทางอบต.คลองสามร่วมกับอสม.คลองสามจัดทำโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าฟรีให้กับประชาชนในตำบลคลองสามที่มีสุนัขในการเลี้ยงดูตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากนำสุนัขและแมวของตนมาทำการฉีดวัคซีนป้องกันสัตว์เลี้ยงของตนในวันพรุ่งนี้ก็จะได้ไปตั้งจุดบริการฉีดวัคซีนที่หมู่บ้านพฤกษาเก้าตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี เป็นกิจกรรมและโครงการดีๆนะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาก่อนที่จะมีการ เกิดเหตุจริงแล้วเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทันนะครับเป็นการป้องกันอย่างดีบางครั้งความสูญเสียที่เกิดจากการไม่ได้ป้องกันเนี่ยบางครั้งมันคาดไม่ถึงนะครับ ต่อไปเป็นข่าวดีๆเช่นกันครับจากคลินิกไมตรี เปิดบริการตรวจมะเร็งปากมดลูกฟรีที่ตำบลคลองสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่หมู่บ้านพฤกษาสิบสองบริเวณสนามหญ้านิติบุคคลมิตรไมตรีคลินิกบริการตรวจมะเร็งปากมดลูกฟรีให้กับประชาชนในเขตตำบลคลองสามโดยจัดเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นำโดยนางธนกรแช่มช้อยพยาบาลเวชปฏิบัติทำการตรวจเบื้องต้นและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการให้บริการทางการแพทย์โดยสามารถทำบัตรทองของคลินิกเพื่อสะดวกในการรักษาพยาบาลสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ห้า สอง สอง สาขาไทยสมบูรณ์ครับก็ต้องขอเรียนเชิญท่านสุภาพสตรีนะครับไปรับการตรวจรักษาซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็เป็นผลดีกับสุขภาพของท่านสุภาพสตรีทั้งหลายก็ขอเรียนเชิญนะครับ ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวของแก๊งมิจฉาชีพหลอกลวงต้มตุ๋น ซึ่งปัจจุบันการหลอกลวงต้มตุ๋นทำได้หลายวิธีการซึ่งบางครั้งเราเองก็ตามไม่ทัน ล่าสุดนะครับมีการหลอกลวงต้มตุ๋นโดยการเปิดบริษัท แล้วก็สั่งซื้อสินค้าจากบริษัทของประชาชนทั่วไป สุดท้ายจ่ายเป็นเช็คไม่สามารถนำไปขึ้นเงินได้ เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานการตรวจสอบบริษัทแสบสั่งซื้อสินค้าจ่ายเช็คเด้งก่อนปิดบริษัทหนีเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พันตำรวจโทภูทะเนศกระจ่างหัวหน้าพนักงานสอบสวนสภ.สามโคกพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกนิยมพึ่งเป่ารองสารวัตรสืบสวนสภ.สามโคกเจ้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเขตหนึ่งและผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนร่วมกันเข้าตรวจสอบอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดทับสองสองสาม ถนนปทุมธานีสามโคกหมู่ที่สองตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นกิจการบริษัทมานะชัยอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัดเพื่อตรวจสอบและเก็บหลักฐานซึ่งเป็นลายนิ้วมือแฝงของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีฉ้อโกงประชาชนหลังจากวานนี้มีผู้เสียหายเกือบสิบรายเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.สามโคกเพื่อดำเนินการคดีกับนายมานะชัยสุขสมอายุ สามสิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองห้า หมู่ที่ แปด ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงพระราชบัญญัติเช็คจากการตรวจสอบพบว่าประตูด้านหน้าสำนักงานปิดสนิทเจ้าหน้าที่จึงต้องประสานเจ้าหน้าที่อาคารซึ่งเป็นบริษัทมานะชัยอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัดทำการเช่าก่อนจะสามารถเข้าไปตรวจสอบด้านในได้โดยปีนกำแพงเข้าไปในประตูด้านหลังจากการตรวจสอบพบเพียงโต๊ะและเก้าอี้นั่งสภาพเก่าส่วนของใช้ในสำนักงานมีการเคลื่อนย้ายออกไปจนหมดเกลี้ยงบริเวณชั้นที่สอง สาม สี่เจ้าที่พบของใช้ส่วนตัวเช่นกางเกงเสื้อเครื่องนอนและขวดสุราจำนวนหนึ่งวางอยู่เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานจึงทำการเก็บรอยนิ้วมือแฝงเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดีในการติดตามจับกุมผู้ที่อยู่ในกระบวนการมาดำเนินคดีต่อไปขณะเดียวกันนายคำตามุ้งทองอายุ สามสิบแปด ปีพนักงานส่งของของบริษัทเจริญใหม่ออโต้จำกัดซึ่งผลิตผ้าเบรกรถยนต์และเป็นหนึ่งในผู้เสียหายได้เข้าสังเกตการในการเข้าตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเปิดเผยว่า เมื่อประมาณกลางเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตนเองได้เป็นตัวแทนของบริษัทได้นำสินค้าส่งที่บริษัทมานะชัยอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัด ซึ่งได้มีการเซ็นเช็คของธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสามโคกเพื่อจ่ายค่าสินค้าเมื่อถึงกำหนดทางบริษัทได้นำเช็คไปขึ้นปรากฏว่าไม่มียอดเงินในบัญชีดังกล่าว จึงไม่สามารถขึ้นเงินได้ จึงเดินทางมาตรวจสอบที่สำนักงานบริษัทมานะชัยอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัด ก็ปรากฏว่ามีการปิดบริษัทหนีโดยมีป้ายไวนิลเขียนไว้ถ้าถูกนายมานะโกงให้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สอง เก้า เก้า ก็พบว่าเป็นเบอร์ของบริษัทแห่งหนึ่งที่ถูกฉ้อโกงเช่นกัน จึงเดินทางไปแจ้งความกันไว้ที่สภ.สามโคกดังกล่าว จะติดต่อธุรกรรมหรือทำธุรกิจกับผู้ใดก็ควรที่จะตรวจสอบนะครับ ให้ความแน่ใจถึงที่มาที่ไป และก็เอกสารต้องครบถ้วน ก่อนที่จะทำธุรกิจใดๆกับกับคนอื่นนะครับ ต่อไปเชิญพบกับช่วงน้ำหมานคลายทุกข์ครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำหมาน ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หก เก้า สวัสดีครับ วันนี้พบกับทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ขณะนี้ผมกำลังอยู่ที่บริเวณถนนริมพหลโยธินขาเข้ากรุงเทพกับความเดือดร้อนของชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องกองขยะ ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ลงพื้นที่ตรวจสอบริมถนนพหลโยธิน ช่องทางคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพบริเวณจุดรับส่งผู้โดยสารของรถประจำทางตรงข้ามนิคมอุตสาหกรรมนวนคร กับปัญหากองขยะจำนวนมาก ไม่มีการจัดเก็บทางเทศบาลเมืองท่าโขงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนส่งกลิ่นเหม็น และเป็นภาพที่ไม่น่ามอง นอกจากนั้นทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ยังได้ทำการตรวจสอบตลอดเส้นทาง ก็พบกองขยะอีกหลายจุด จึงขอวิงวอนท่านนายกไทยทองปาง นายกเทศมนตรีคนใหม่ เทศบาลเมืองท่าโขงนำเดินงานจัดเก็บด้วยครับ ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ขอวิงวอนเทศบาลท่าโขงจัดเก็บด้วยครับ
ทั้งหมดเป็นข่าวท้องถิ่นประจำวันของศูนย์ข่าวรังสิตนิว ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ผมและทีมงาน LC Cable ที วี ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำหมาน ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หก เก้า